สวัสดีค่ะทุกคน 안녕하세요 วันนี้เราจะมา react วง MIRAE กัน กับเพลงที่ชื่อว่า Marvelous อ่านออกเสียง ไม่ถูกแน่ๆ อ่ะ อันนี้
Marvelous.
อีกทีหนึ่ง
Marvelous.
นั่นแหละ Marvelous ของวง MIRAE งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า ไป 1 2 3 ไป ง่ายพี่เพียว ภาพสวยนะ เฮ้ย โอ้
I never feel like this 눈동자에 비친 You know what this 완전히 새로운 kind of the world. 색들의 움직임 다 감싸오는 듯해 다 새로워 날 당겨 더 가까이 내게 말을 걸어와.
โอ้ my god
Baby just listen I hello 아름답고 놀라운 그대 물음만 쏠리니 이 순간 너의 앞에 찾아온 세계에게 인사를 건네.
เสียงมีเสน่ห์มาก
빛나는 night I feel like on the
โอ้ยยอง ชอบชุดมากเลยอะตั้งแต่โปสเตอร์ ชุดนักเรียนน่ารักมาก เหมือน high school วงนี้คือแรปเสียงต่างกันเลย คนหนึ่งเสียงทุ้ม คนหนึ่งเสียงสูง อุ้ยหล่อ ดงพโย เป็นมนุษย์ต่างดาวอะ โอ้โหโว้วช็อตเมื่อกี้ จียอง จียองหล่อมากโหดงพโยเป็นมนุษย์ต่างดาว ช็อตเมื่อกี้อะ ดงพโยอะ น้องไปแล้ว ขึ้นดาวแล้ว เซตนี้ ทรงผมดีเลิศโอ้ ดงพโยหล่อมาก โตเป็นหนุ่มแล้วว่า ดีใจอ่ะ น่ารัก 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 น่ารักอ่ะ มาค่ะ อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็น ภาพรวม performance ห้องซ้อม งั้นไปดูกันเลยดีกว่า 1 2 3 ไป เสียงใครอะ โอ้ยชอบท่าเต้นอะ ดงพโยโตแล้วจริงๆอ่ะ ดูดิ ดูลายเต้นแต่ละคนดิ ชียองต้อง ใจเย็นๆอ่ะ เบาได้เบาอ่ะ หล่อว่ะ โอเค โอเค อุ๊ย สีคล้ายๆชียองปะ โอ้ โมยอน ชียง ดงพโย โอ้ ท่าเต้น แต่เหมือน ท่าเต้นอันนี้จะง่ายสุด ตั้งแต่ที่เดย์มา หรือเปล่า ใช่อย่างนี้เหรอ จบไปแล้วกับเพลง Marvelous ของ MIRAE ก็คือพูดถึง MV เลยนะ ภาพสวย Mood and Tone ดี ดีมาก สีภาพสวยมาก ชอบ แล้วก็เพลงดี เพลงสนุก สนุกมาก แบบท่อนฮุกติดหูทุกคนแน่ๆ จริงๆ ลองไปฟังดู แล้วก็ เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งหน้า เลิศ เหมาะกับน้องทุกคนเลย แล้วชุดชอบมาก ชอบทุกเซตเลย ตั้งแต่เห็นตั้งแต่โพสต์แล้วอะที่ Official เอามาลงก็คือ เหมือนชุดนักเรียน high school อะเด็ก high school แบบ ชอบมาก ทุกคนใส่แล้วขึ้นมาก น่ารักทุกคนเลย แล้ว MIRAE ก็คือ คงคอนเซปต์มากกับการที่เป็นเด็ก อนาคต เด็กใน ยุคอนาคต ตั้งแต่เดย์มาจนถึงปัจจุบันเนี้ย จนถึงบั้มเนี้ย ก็ยังเป็นเด็กเด็กแบบ ล้ำยุคอยู่ อันนี้ก็เหมือนเพียว ดงพโยอะ ใส่หมวกใช่ไหม เหมือนเป็น อวกาศอะ อวกาศหน่อยๆแหละ ไม่หน่อยอะ อวกาศเลย เพราะมันไปเต้นบนดาวด้วย เพียวคนเดียวอะที่ใส่หมวกอวกาศ น่าจะเป็น คนนอกโลกปะ แล้วก็มาเล่นกับเพื่อนๆในโลก ใช่ ใช่แหละ และฉากจบคือน่ารักมาก เหมือนใครสักคนถ่ายรูปเพียว ตอนอยู่บนดาว แล้วภาพตัดจบมาก็คือ ภาพตอนจบมาก็คือ มายืนดูรูปเพียวกัน เพื่อนๆก็กินหนม เพียวก็ยืนดูรูปตัวเอง แล้วก็ยิ้ม ยิ้มน่ารักมาก เพียวโตแล้ว ดงพโยโตแล้ว น่ารักอะ แล้วเรื่องเต้นก็คือ น้องๆแรงดีกันมาก แรงไม่ตกเลย ทั้งใน MV ทั้งแบบ performance อีกคลิปหนึ่ง ก็คือแบบลายเต้นน้องแข็งแรงกันทุกคนเลย ชอบลายเต้นเพียวมาก เคยบอกไปหรือยัง ชอบตั้งแต่ไปแข่งประดิวแล้ว ก็คือนั่นแหละ เป็นเมนเพียวนั่นแหละ โดนดงพโยตกตั้งแต่ในรายการแล้ว แล้วพอมาฟอร์มวงก็ชียองตกอีก ก็นั่นแหละ ชอบคนหัวสี ทั้งสองคน <laughs> โดนคนหัวสีตก หัวสีสีเนี่ย จะไปยอมตาม นั่นแหละ เพลงเพราะมากทุกคน อยากให้ทุกคนไปลองฟังกันดู ภาพสวยด้วย อยากให้ทุกคนไปลองฟัง ลองดู แล้วทุกคนจะรู้ว่าเพลงมันดีจริงๆ ภาพสวยอะไรสวยหมด น้องๆก็ดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากน้องๆ MIRAE ไว้ด้วยนะคะ ไปติดตามช่อง Official ของน้องๆได้เลย มีทั้ง Facebook Twitter IG YouTube มีหมดเลย สามารถไปติดตามกันได้นะคะ งั้นไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ